สวัสดีครับ FC สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเตาใช้น้ำมันเก่านะครับ ที่ช่างเพิ่นได้เฮ็ดขึ้นมานะครับ ที่มีไดโวน้อยนะครับ นี่นะครับ มีการเติมน้ำมันลงไปแล้วก็ให้น้ำมันหยดลงไปนะครับ น้ำมันเก่านะครับ ที่ใช้แล้วนะครับ ที่เหลือว่าซั่นเถาะนะครับ เอามาเฮ็ดเป็นไฟนะครับ ใช้เตาประหยัดนะครับ ประหยัดถ่านนะครับ บ่ต้องใช้ถ่าน บ่ต้องใช้ฟืนนะครับ ใช้น้ำมันเก่านะครับ นี่นะครับ ช่างกำลังประกอบให้เบิ่งนะครับ ติดบาโวนะครับ น้อยตัวหนึ่งนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ มีการเปิดเร่งได้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ผู้ใดสนใจเกี่ยวกับเตาบ่ต้องใช้ถ่านนะครับ บ่ต้องใช้ฟืนนะครับ เตาใช้น้ำมันเก่านะครับ นี่นะครับ ช่างว่าครบเซตนี่คือราคา 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ช่างเจาะบ้านผักบุ้งนะครับ หน้าร้านโชคบุญมากนะครับ เพิ่นผลิตเตาใช้น้ำมันเก่านะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ได้ครบเซตนะครับ 1,100 นะครับ นี่นะครับ ข้างหม้อให้เบิ่งเลยนะครับ ว่ามันฮ้อนหรือบ่ฮ้อนนะครับ มันสิเป็นแก๊สขึ้นมาเลยนะครับ ใช้น้ำมันเก่านะครับ ผมเพิ่งมาเห็นนี่แหละครับ ช่างก็เลยว่า เอามาเบิ่งให้แหน่ว่าซั่น ช่างว่านะครับ ผมก็เลยได้ถ่ายทำให้ FC ได้เบิ่งนะครับ บ่แม่นแต่ผลิตแต่รถไถนาเดินตามเป็นนั่งขับนะครับ ผลิตฮอดเตาใช้น้ำมันเก่านะครับ นี่นะครับ ตัวข้างบนนี่คือ ตัวเป็นรูน้อยๆนะครับ ตัวนี้เบิ่งแล้วน้ำเริ่มฮ้อนแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มเดือดนะครับ เป็นฟองเลยนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ตอนนี้ครับ ในขั้นตอนนะครับ ตรวจสอบว่าน้ำร้อนบ่นะครับ แต่บ่กล้าเอามือลงจุ่มดอกครับ มันร้อน <laughs> นี่นะครับ เตาที่ช่างเพิ่นได้ผลิตนะครับ มีฮอดหม่องใส่น้ำมันเครื่องเก่านะครับ แล้วก็มีวาล์วเปิดนะครับ คอยให้มันหยดลงไปนะครับ เพราะคล้ายๆกับเติมเชื้อไฟนะครับ ให้มันติดอยู่ตลอดเวลานะครับ ประหยัดถ่านนะครับ รุ่นบ่ต้องใช้ถ่านนะครับ ใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเก่านะครับ นี่ครับ รูปลักษณ์ที่ช่างเพิ่นได้เฮ็ดไว้นะครับ ดูดีนะครับ นี่ครับ นั่นๆๆ <laughs> ลองเอามือจุ่มนะครับ ว่าร้อนบ่ร้อนนะครับ รูน้อยๆนั่นคือรูใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เติมลงไปแล้วครับ มันสิมีวาล์วนะครับ เปิดปิดนะครับ ให้ค่อยหยดลงก็ได้นะครับ นี่นะครับ เต็มๆนะครับ มีขาสี่ขา มีครบเซตนะครับ ราคาเพิ่นว่า 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เบาหน่อยก็ได้นะครับ นี่ครับ หม่องหยด ให้น้ำมันหยดนะครับ ปล่อยแฮงปล่อยค่อยก็ขึ้นอยู่กับวาล์วตัวนี้แหละครับ นี่ ดึงขึ้นก็ปิดนะครับ ถ้าเฮาจะปล่อยเฮาก็กดวาล์วลงนะครับ กดวาล์วลง นี่นะครับ แล้วก็เฮาบ่อยากให้มันไหลเร็ว เฮาก็ดึงขึ้นมาไว้นิดนึงนะครับ มันหยดนะครับ เป็นน้ำมันหยดนะครับ นี่นะครับ ช่างเพิ่นออกแบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ